ใช้แนวรับแนวต้านนะครับในการเทรดสั้นยังไงนะครับ ไปชมคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับสำหรับการใช้แนวรับแนวต้านในการเทรดสั้นนะครับผมจะแนะนำให้เทรดในกรอบ time frame 15 นาทีเท่านั้น เพราะว่าเหมาะสำหรับการ day trade มากกว่านะครับคลิปนี้นะครับใช้สกุลเงินนะครับ GBP USD หรือว่าปอนด์กับดอลลาร์นะครับ spread นะครับตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ6ถึง10นะครับโบรก HFM นะครับนะวิธีการเทรดนะครับเรากางหาแนวรับแนวต้านก่อนใช้กรอบ 15 นาที แนวรับก็คือแนวที่มีการทดสอบนะครับมากกว่า 2 ครั้งนะครับนะ ตรงนี้ แนวต้านแนวต้านเนี่ยก็คือแนวที่มีการทดสอบนะครับมากกว่า 2 ครั้งนี่คือแนวต้านนะครับ กำหนดกรอบได้แล้วแบบนี้นะครับนะเพื่อนๆหาจังหวะในการเข้าเทรดนะครับโดยเราจะเข้า S นะครับหรือว่า sell เนี่ยนะครับบริเวณแนวต้านนะครับ แบบนี้เลย นะครับส่วนจุดตัดขาดทุนนะครับเราจะตั้งเหนือราคา high นะครับ200 จุดแบบนี้นะครับ ส่วน Take Profit นะครับเราจะตั้งนะครับที่แนวรับนะครับนะประมาณ 300 จุดนะครับแบบนี้นะครับนะ เฉลี่ยแล้วการเทรดในกรอบ 15 นาทีเนี่ยนะครับจะเป็นการเทรด SL 200 จุด TP นะครับ200 จุดหรือ 300 จุดนะครับโดยใช้ R ที่ 1 ต่อ 1 แบบนี้เป็นต้นนะครับนะเมื่อเจอจังหวะเบรกแนวต้านหรือว่าเบรกแนวรับตรงนี้เราจะรอ นะครับย่อ test ยกตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าเบรกแนวต้านขึ้นเราจะรอย่อแบบนี้แล้ว follow buy ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปเก็บที่แนวต้านถัดไป นะครับแบบนี้นะครับนะอันนี้คือการแก้ไม้สมมติว่าเพื่อนๆโดน SL ในกรณีที่ถ้าเบรกแนวต้านนะครับนะแล้วถ้าเบรกแนวรับล่ะครับในกรณีที่ถ้าเบรกแนวรับเพื่อนๆรอเขาเด้ง test ก่อนนะครับแล้วค่อย sell ตามลงไป ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือการเทรดตามแนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าเบรกทางไหนให้ follow ตามทางนั้นแล้วไปเก็บ take profit นะครับที่แนวต้านถัดไปหรือให้ cover กับ SL แล้วมีกำไรก็โอเคแล้วครับ นะครับสำหรับวิธีการเทรดแนวรับแนวต้าน time frame 15 นาทีนะครับสำหรับสายเทรดสั้นนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับความรู้แบบนี้อัปเดตทุกวันฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับหรือกดข้อหน้าจอหรือกดหัวใจ 2 ครั้งก็ได้นะครับขอบคุณที่ตามครับแล้วเจอกันความรู้แบบนี้ทุกวันครับสวัสดีครับ